ก็เพราะแกเกิดมาจนไงทนได้ขนาดเนี้ย
แต่เอ๊ไม่ได้ทำนะคะ
แกจะหน้าด้านไปถึงไหน ยอมรับมาดีๆอ่ะไม่เอาเรื่องแกแล้วน้อย
นี่หยุดนะคุณ ทำอะไรเนี่ย
ก็ไอ้หัวขโมยนี่สิคะมันขโมยของที่บริษัทเราอะพี่
นี่เธอเองก็รีบๆล่ะก่อนที่พวกเจ้านายจะกลับมา
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมของหายไปหมดเลย แกใช่ไหมที่ขโมยของของออฟฟิศไปอ่ะ
เปล่านะคะ
น้อยอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ก็ว่าแล้วทำไมช่วงนี้พนักงานพวกนี้ทำตัวแปลกๆ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
โอ๊ยยังกล้าปฏิเสธอีกนะ หลักฐานคามือแบบเนี้ย ดูหน่อยสิมันเอาอะไรไปอีก
โอ๊ย ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะคุณยี
นี่ นี่ไง
นี่มันเงินของหนูค่ะ
ฉันถามหน่อยสิทำไมแกต้องขโมยเงินของออฟฟิศด้วย
หนูไม่ได้ขโมยนะคะ
อ๋อ เป็นเพื่อเรื่องสวัสดิการใช่ไหม มันก็สมควรแล้วนี่
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณยียี
ก็แค่ขอโทษฉันมาคำเดียวอะแล้วก็ยอมรับผิดฉันก็ไม่เอาเรื่องแกแล้วนะ
แต่หนูไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
แกจะยอมรับมาดีๆหรือว่าจะให้ฉันส่งแกเข้าตารางฮะ อ๋อ รู้ละ ก็เพราะจนไง คนจนอย่างแกอะ พอทำอะไรผิดก็ได้แต่ใส่หน้า แต่พอเรื่องแดงนะ ก็แค่ส่งแกกลับไปอะแต่ทั้งขึงทั้งหลงนะแกเนี่ยฮะ
โอ้ย
นี่หยุดนะคุณทำอะไรเนี่ย
ฮะ โอ๊ย ก็ฉันกำลังรีดข้อมูลมันอยู่ไงวันนี้ฉันมาถึงที่บริษัทของก็หายเกือบหมดเลยอะมีแต่อินนี่คนเดียวที่มันโลภมากกลับมาขนของอะ
จริงเลย
อย่าไปเสียเวลาคุยกับมันเลยค่ะคุณพี่ ก็เพราะมันจนไง มันก็เลยทนได้ขนาดนี้
นี่เอ๊ ฉันถามหน่อยสิ ในขณะที่คนอื่นลาออกหมดเนี่ย ทำไมเธอถึงยังอยู่
คุณพี่จะเสียเวลาไปคุยกับมันทำไมคะ ก็เพราะมันจนไม่มีจะแดกไง
ฉันถามเขาอยู่
คือ
นี่พวกแก ฉันได้ยินข่าวมาจากพวกหุ้นส่วน ว่าเขาจะเปลี่ยนพนักงานยกทีม โดยไม่จ่ายค่าชดเชยด้วยนะ
ข่าวมั่วหรือเปล่าคะคุณพิมพ์ เจ้านายเราออกจะใจดี
ใจดีกับผีอะดิ นี่พวกแกลองคิดดูนะ สวัสดิการที่พวกเราเคยได้อะตอนเนี้ยหายไปไหนหมด เห็นไหมล่ะ เมื่อก่อนนะ มีทั้งค่าที่พัก ค่าอาหาร โอ ที สองเท่า และเดี๋ยวนี้อ่ะ ไม่มีอะไรสักอย่าง
เออ ก็จริง ขนาดมาสายแค่วิเดียวก็โดนปรับตังค์แล้ว
ใช่ไหม
ส่วนฉันอะนะ แค่คุยกับผู้ในเวลางานเนี่ย ก็โดนลิฟโทรศัพท์ไปเลยค่ะ
ก็สมควรไหมล่ะ คุยจนไม่สนใจลูกค้าเนี่ยอี
นี่นี่นี่ งั้นเอางี้ไหม วันมะรืนนี้หลังจากที่เงินเดือนออก พวกเราก็เชิดของในออฟฟิศไป เพื่อเป็นค่าชดเชย ค่าเสียหายที่พวกเราควรจะได้รับไง นี่ เธอก็คิดเหมือนกันใช่ไหมเอ ก็ดี ถ้างั้นก็อย่าปากโป้งล่ะ ไม่งั้นเธอชิบหายแน่ เพราะว่าฉันรู้ที่บ้านเธอแล้ว อีต่างดาว ตกลงมะรืนนี้นะ เดียว แยก
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
ขอบใจมากนะเอ๊ที่ยังอยู่กับเราในวันที่คนอื่นหายไปหมด
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นใครก็คงเข้าใจผิดกันทั้งนั้นแหละ
หรอ แล้วทำไมเธอไม่บอกให้เร็วกว่านี้ล่ะ
ก็คุณยีอ่ะ เคยเว้นช่องไฟให้เอพูดไหมล่ะคะ มาถึงก็ตบเอาตบเอา เอทำงานมาที่นี่สามปีแล้วนะคะ กว่าจะหางานได้แต่ละที่ก็ลำบาก อีกอย่าง คุณแป๊ะก็ดูแลพวกเราดีมากๆ ในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำแบบเนี้ย ถ้าเทียบกับบริษัทอื่น ที่นี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ
เออ นี่ก็สิบโมงแล้ว ฉันว่าเราไปเปิดบริษัทกันเถอะ เดี๋ยวจะมีลูกค้ารายใหญ่มาติดต่อเรา เออ วันนี้คงต้องไปคุยงานที่ร้านกาแฟอะ ยังไงเนี่ย ฉันก็ต้องขอโทษ แล้วก็ขอบคุณเธอนะ ที่ไม่ทิ้งพวกเรา ต่อไปเนี้ย ฉันจะให้เธอเป็นมือซ้ายรองจากคุณยีภรรยาฉัน แล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้เธออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
คุณพี่ แต่ว่าตอนนี้ที่บริษัทเราไม่เหลืออะไรเลยนะคะ จะเอาอะไรไปเสนอให้ลูกค้าล่ะ
นี่คุณอย่าลืมสิ ตอนที่เราเปิดบริษัทใหม่ๆเนี่ย มีแค่เราสองคน แม้แต่กระดาษแผ่นเดียวยังไม่มีเลย เรายังปิดเคสใหญ่ๆได้จนมีโฮมออฟฟิศแบบนี้เนี่ย แล้วตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่มีเราสองคนนะ ยังมีเอ คนที่ซื่อสัตย์และพร้อมที่จะลุยไปกับเรา เราไม่ได้เริ่มจากศูนย์แล้วนะคุณ เอ๊ะเอาของไปเก็บไป ต่อไปนี้เนี่ย ฉันจะเป็นคนเทรนงานให้เธอเอง
คุณพี่ แล้วไอ้โจรที่ขโมยของพวกนั้นล่ะ
ความชั่ว ยังไงมันก็ปิดไม่มิดหรอก
อืม ความสามารถของพวกคุณแต่ละท่านเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมดูจากบททดสอบ ที่บริษัทให้พวกคุณทำเนี่ย พวกคุณทำได้ดีมาก ยินดีด้วยนะครับ
แปลว่าพวกเราจะได้ทำงานที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ ทีแรกก็ว่าจะรับ แต่ว่า
แต่
แต่พอผมไปเช็คประวัติพวกคุณแล้วเนี่ย ต่างด่างพร้อยพอๆกัน และที่สำคัญ บริษัทที่พวกคุณเพิ่งออกมาเนี่ย เป็นบริษัทของรุ่นพี่ผม ที่ผมนับถือท่านหนึ่ง และตอนนี้ข่าวของพวกคุณเนี่ย น่าจะกระจายไปแต่ละบริษัทแล้วนะครับ เชิญครับ
เออ แต่ว่า
ไม่มีแต่เชิญครับ
ไป